สาระ ก็ประเทศอเมริกาก็เป็นประเทศที่มีหลายเชื้อชาติเขาเข้ามารวมกันนะครับ ก็ทำให้วัฒนธรรมค่อนข้างจะหลากหลายแล้ว ไม่ค่อยจะตายตัว แล้วก็ เดี๋ยวรอเสร็จขึ้นดนตรีสักครู่นะครับ ก็วัฒนธรรมส่วนใหญ่ก็ มีทั้งคนยุโรป อิตาลี เอเชีย สเปน ทุกสารทิศครับมารวมกันอยู่ เพราะอเมริกาค่อนข้างเป็นประเทศที่เปิดเสรี อาหารการกินก็จะง่ายๆ เน้นพวกฟาสต์ฟู้ดนะครับ ดนตรีก็จะ ยุคนี้ก็จะเป็นป๊อป แรป Hip Hop นะครับ ซึ่งนี่ครับ ก็จะเป็นการแต่งตัวของชนชาติเรานะครับ ก็จะค่อนข้างฟรีสไตล์ครับ อยากใส่อะไรก็ใส่ อยากเป็นอะไรก็เป็น อย่างนี้ครับ สาวๆ ค่อนข้างจะเปรี้ยว
ไม่อาบน้
นี่ครับ ชุดทำงานครับ formal ครับ ทั่วไป ตรงนี้ก็จะเป็นค่อนข้างพวกแก๊งสเตอร์ครับ เด็กบอร์ด เด็กแก๊ง ก็อเมริกาจะ ค่อนข้างจะหาเงินได้ไม่ยากครับ มีแค่เครื่องดนตรีชิ้นเดียวเราก็หาเงินได้ วันนี้เราจะมาผนวกให้ดูนะครับว่าเครื่องดนตรีของเราจะหากินกันยังไง กีตาร์เสร็จยัง สักครู่นะครับสักครู่ โดยในวันนี้นะครับ เราจะมาแสดงวัฒนธรรมด้านดนตรี เพลง Hip Hop ซึ่งพวกผมได้แต่งกันเองนะครับ เดี๋ยวเตรียมชมเตรียมรับฟังกันได้เลยนะครับ Music on. Let's go. สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาแรปให้ฟัง พร้อมกันหรือยัง Here we go. One, two, three, let's go. อเมริกาประเทศเสรี If you live here, live like a man free. เมืองหัวใจที่นี่มีเทพีตั้งตระหง่านสูงใหญ่ที่นี่อเมริกา เมืองหลวงดีซีมีห้าสิบรัฐรวมกัน country นิวยอร์ก แอล เอ แคลิฟอร์เนียมิสซิสซิปปีลาสเวกัสเมืองใหญ่มาคีคนที่นี่แม้แต่ ตรงเวลาไม่ใช่อะไรแค่ไม่ชอบคนมาช้าเวลามีค่าเวลาต้องรักษาหากว่าคุณมาช้าพวกเขาก็ขอลาหลายชาติชาติเขาเข้ามารวมกันรุกรับรุกนะสุดแสนทั่วภาคดินแดนที่แสนเปรียบแดนสวรรค์อยากเป็นเหมือนกันอยากเหมือนกันเข้ามาอเมริกามีไร มีอะไร เมกาดื่มอะไร วัฒนธรรมที่นี่โดดเด่น shake hand say hi ทั่วไปก็มีเห็นแต่งตัวก็ง่ายใส่ไรก็ได้ไม่เพชรทำง่ายเป็นสากลทุกคนต้องทำให้เป็นเหตุการณ์สงครามรบพุ่งให้วุ่นวายหากชายฉกรรจ์พร้อมรบให้ชีพวายเพื่อประเทศชาติพวกเขายอมพลีกายและถ้าเรื่องน้ำมันพวกเขานั้นสู้ตายเมกามีไร เมกาดูดอะไร เมกามีอะไร เมกากินอะไร เช้าวันหนึ่งเมื่อ สิบเอ็ด กันยา President จอร์จบุชกำลังอ่านหนังสือทหารแล้วดูตรงนั้น ก็พบว่าตึก World Trade กูนั้นหายไปไหน President นั้นก็ตกใจนึกนึกสงสัยคิดไปว่าใครนายบินลาเดนแถลงการอยู่นี่ไงอ๋อนี่มึงใช่ไหมไอ้โจรตะลีบันอัฟกาทำอะไร เมกาไปไหน เมกาลาใคร บินลาตายยัง ตาย อเมริกาที่นี่ของ pop culture เพลงฮอปกระโดดเด่นยิ่งกว่า Tattoo Colour เป้เซเลอร์มานี่ก็เรียกเถอะตัวเทพที่นี่เขาเรียกว่าบีเบอร์หนังที่นี่เขาทำกันที่ได้ สามดี สี่ดี ห้าดี ก็ว่ากันไปฮอลลีวูดไม่รู้จักกันหรือไงไว้พวกมันไรกลับไปอยู่นอกไปเมกามีไร เมกามีอะไร เมกามีอะไร เมกาอยู่ที่ไหน โย่ เป็นไง หนุกเปล่า สุดย ขอบคุณครับ